อิหยังอ่ะพอ
ผมพักเสียนครับ
ฮะพอสวัสดีครับ
ผมพักเสียนครับดีครับ
ขออนุญาตยืนเดี๋ยวพอจะมานั่งเอ่อนั่งไอ้พ่อให้ลูกยืนขวมไหม
อ่า ครับ
อีหยังนี่
สมพักเสียนครับสมพักเสียน
สมพักเสียน
ครับ
เลาะขายสมพักเสียน
ครับ
เฮ็ดเองอยู่บ่
ที่ที่ออกไปตลาดแม่นครับที่ออกไปตลาด
อยู่บ้านไหนพออยู่บ้านไหน
อยู่บ้านนาแกครับ
ตำบล
ตำบลนาแก
อำเภอ
คำเขื่อนแก้ว
อ๋อนี่คือคำเพื่อนแก้วแม่นบ่พอดีผมมาเข้าห้องน้ำขออนุญาตสวัสดีนะพอเด้อพ่อหูจักผมบ่
แม่นครับ โอ้ครับครับผม บ่ครับ
บ่จักเนาะ
ครับ
อ่าผมขออนุญาตแนะนำตัวเด้อพอเด้อผมชื่อจอนนี่ครับอ่ารุ่น้กับซ้อมเป็นลูกพ่อผู้หนึง
ครับ โอ ครับ
อ่าขออนุญาตมาคุยกันในผมอยู่ว่าอ่าเดี๋ยวผมสิอุดหนุนสิอุดหนุนสิเหมาสิเหมา
<laughs>
อ่า สอบถามเรื่องเล่าปกตินี่เป็นพ่อค้าบ่พ่อ
แม่นครับ
เลาะขายของ
ครับ
อ๋อเลาะขายของอยู่น้ำหมู่บ้านเฮา
ขายก็พอได้ซื้อกับเขาวไม่อยากไปกินเนี่ยมื้อแลงครับ
แม่นบ่ลูกเต้าไปเฮ็ดงานกรุงเทพบ่หรืออยู่น้ำเฮา
บ่ครับอยู่อยู่ครับ
อยู่น้ำบ้านเฮา
ใช่ผู้เดียวครับ
ลูกชายผู้เดียวนะพ่อเนาะ
ครับ
ไอ้เฒ่าแม่เฮ็ดหรือเฒ่าพ่อเฮ็ดนี่
เออน้องสาวเฮ็ดครับน้องสาว
น้องสาวเฮ็ด
ครับ
อ่ามือนึงมือนึงนี่เอามาไอ้เฮ็ดเอามาลอขายมือละจักถุง
มันบ่แน่นอนครับลางคันได้เก็บมาหลายก็ได้เฮ็ดหลายครับ
อะไรกันนะครับ
คันได้
มันเป็นผักหยังพอ
เป็นผักเสียนครับผักเสียน
ใส่ยกยกขึ้นมาเบิ่งดูเป็นผักเสียน
ครับ
เป็นผักเสียนนะพอเนาะ
ครับส้มผัก
ถุงหนึงนี่จะถุงละจักบาท
สิบบาทครับ
เออผมสิต่อพร้อมต่อถุงละ ต่อให้ต่อรถได้หลายปานไหนถุงหนึงนี่
โอ้ผมก็เคยขายราคานั้นครับ
ผมสิต่อคือต่อสมผักเสียนนี่แล้ว
โอ้
<laughs> ต่อ ต่อครับเป็นต่อสมผักเสียนนะ
โอ้
ถุงละสิบบาทวะดิเคยขายในถุงละสิบบาท
แม่นครับ ครับ
เจ็ดบาทได้พอพอ
เออก็ได้อยู่ครับสิบบาท
อ๋อเจ็ดฮะ
ราคาปกติสิบบาทครับ
ผมขอต่อเจ็ดบาท
โอ้ราคาเดิมเจ็ดบาทโอ้บ่ได้หรอกครับเจ็ดบาท
เจ็ดบาท เจ็ดบาทบ่ได้บ่พอ
แม่นครับ
หกบาทก็บ่ได้บ่
บ่
เจ็ดบาทก็ยังบ่ได้แปดได้บ่แปด
แม่นคันสิ คันสิบเอ็ดได้อยู่สิบเอ็ด
แปดได้บ่
แปดก็บ่ได้ครับ
แปดก็บ่ได้
แม่นผมขายสิบบาท
สิบบาทต่อขอเจ็ดบาทก็บ่ให้ขอแปดก็บ่ให้เนาะเก้าบาทละได้บ่
<laughs> โอ้ยคือว่าแต่เอาคันเหมาเบิดนี่ก็เก้าบาทก็ให้เอา
เอาสิ เอามีอยู่จักถุงตอนนี้
อืม
เอาผมสิต่อนี่ละขนาดสมบักเสียนยังต่อได้เดี๋ยวนี้ผมกับพ่อค้าคือกันเนาะผมก็อยากต่อเนาะ
แปด แปดถุงครับแปดถุง
ฮะ
แปดถุงครับ
มีอยู่แปดถุง
แม่น
อ่าสวัสดีน้องมีอยู่แปดถุงถุงละสิบบาท
ครับ ครับ
ต่อเจ็ดบาทบ่ให้แปดบาทบ่ให้เก้าบาทให้อยู่แต่ให้เอาเบิดแม่นบ่
ครับ
เก้าบาทมีอยู่แปดถุง
ครับ
อันอยู่ในนั่นเหลืออยู่บ่
มันมีผักครับว่านั่นมันเป็นผักชีผักกันนั่นครับ
อันนั้นมันผักบ่
แม่นครับ
อ๋อ
มันเป็นผัก
นี่ออกมาจากบ้านเดี๋ยวจักโมง
เขาก็มาประมาณบ่ายโมงกว่าๆครับ
บ่ายโมงกว่าๆตอนนี้มันเป็นเวลาสี่บ่ายบ่ายสอง
ครับ ครับ
ตั้งใจนี่ขันแม่นเนี่ยใส่เวลาทอดอ่าจักโมงจังสิเบิด
บ่โดนนี่แหละครับออกไปตลาดเขาจะก็ซื้อดีอยู่เพราะว่ามื้อนี้ผมก็ได้มาบ่หลายนะ
แม่นบ่ ได้มาบ่หลายเนาะ
ครับแต่ทุกมื้อผมยี่สิบกว่าถุง
ตอนนี้ มีอยู่ถุงตอนนี้มีอยู่แปดถุงแปดถุงถุงละเก้าบาทอ่าแล้วมีผักหยังแน่นี่
แม่น ผักชีครับต้นผักชี
เอามาเอาผักชีปลูกเองวะ
แม่นครับผมปลูกเองครับ
ใส่เอามาเบิ่งดูเอามาเบิ่ง
ผมบ่ได้รับมา
มัดละจักบาทมัดละจักบาทผักชี
มาละมาละห้าบาทครับ
ใส่มัดละห้าบาทเอาเอาเป็นมัดละสามละกันเนาะ
<laughs>
เออมัดละสามบาทละกัน
โอ้ย
บักฮุ้งพร้อมมั้นี่
แม่นครับ
บักฮุ้งก็จะเอาไปขายบ่
ไปขายก็จะว่า
โอ้ผักซี่อย่างดีเลยมาได้จักบาทนี่
ครับ ห้าบาทครับ
โอ้ยแพงโพดมาละสามซะ
โอ้ยบ่แพงหรอกครับผมก็เคยขายเหมือนกันเนาะผมเคยขายตลาดครับ
เออ แม่นบ่ เออผักสิ
แต่พอเอาผมก็จะออกไปตลาดนะ
แม่นบ่มี
แม่น
มีผักหยังแน่นี่
ผักกะเพราครับ
เอาสินาวิลานี่นี่ขันเบิดตะกร้านี่จักบาท
มันบ่ฮู้จักหรอกครับ ผมบ่ทันได้นับบ่ทันได้
นั่งว่าได้นับเนาะ
แม่น
อันนี้มัดละห้าบาทเนาะห้าสิบสิบห้าโอ้มันหลายมัดอยู่เลยนี่
แม่น หลายเติบอยู่ครับ
หลายเติบอยู่เนาะ
ครับ
อ่า
มีฮอดกะเพรา
เออมีหอดใบกะเพราบ่พอของสวนเลยมันบ่นี่
แม่นครับ แม่นของสวนเองครับ
ของสวนเลยเนาะ
ผักกาดหินก็มี
ผักกาดหินก็มี
แม่น
อ่าเอาสิอันนี้เนาะมีแปดถุงเอา แทนเอา ต่อเราพอเราเราเหลือถุงละเก้าบาทเออกูต่อเราได้กูต่อเราได้กู
แนวแกล้มเหล้า
<laughs> อ่าอันนี้มันละหาเนาะ
แม่นครับ
เอาเอาสิ
มันต้องนับเบิ่งแล้วครับ มันจังรู้จัก
เอาผมสิอุดหนุนพอ เออเอานับเมืองพอมีถุงให้ผมใส่บ่นี่
มีอยู่ครับ
มีบ่
มีอยู่ครับ
เอามีก็เอามามายกยกเข้ามาโฮมพี่มาโฮมพี่
เออ
มาโฮมพี่ ไอ อ่าผักเสียนแปดถุงถุงละเจ็ดเนาะอันนี้ เจ็ดสิบเก้าวะ เอาอุดหนุนเราหวัดดี
ข้าวโพดข้าวโพดหน่อย
หวัดดี เนี่ยยังมาขายอีกเนี่ย
ข้าวโพด
เอามานี่มานี่
หนูมีตั้งหลายถุงเหมาแน่
หมอนี่ละมียังซ้ำนี่ละเออถุงละจักบาท
ถุงละยี่สิบบาทจ้ะ
ยี่สิบบาทขายเอาสิบห้าได้บ่ ได้บ่
ขาดทุนจริง
ฮะ
หนูขายสามถุงห้าสิบ
เออขายยาก
ไม่ไม่ ถุงละเศร้า จะลดให้ผมได้ถุงละอะไร
หนูขายได้สามถุงห้าสิบพี่
สามถุงห้าสิบเนาะมีกี่ถุงนี่สองถุงนี่
ค่ะ มีอยู่สามถุงมันอยู่นู่นตั้งหลายถุง
ไม่ไม่นี่มีอ๋อนี่มีอยู่สามถุงเนาะ
จ้ะ
นี่สามถุงครับ
อ่าสามถุงเอาอุดหนุนช่วย
ค่ะ
อ่าถุงละถุงละยี่สิบ
ค่ะ
ต่อเหลือสิบห้า เอาไปเลยไปทอนตังมา อืมเอาพอสิอุดหนุนเจ้า สม เอาผมสิอุดหนุนซ้ำเอาร้อยหนึ่งพอ อันนี้ร้อยหนึ่งยี่สิบมัดแถมบ่ ร้อยหนึ่งนี่แถมบ่
เอาแถมแถมสองมัดครับแถมสองมัดครับ
อ่าแถมสองมัดอ่าอันนี้แถม อืม
นับเบิ้งแล้วพอนี่
เอาพอที่นับให้เนาะ
หนึ่งห้า
อ่า
หก เจ็ด
รวมเป็นเท่าไหร่ แปด
เก้า สิบ
สิบ
สาม
อ่า
ห้า
อ่า
หก
อ่า
เจ็ด
อ่า
แปด
สิบแปดแล้วเนาะ
สิบแปด
สิบแปดแล้วอันนี้ละมาด้วยบาทคือกัน
ห้าบาทคือกันครับ
อ่าสิบแปดสิบเก้า
ครับ
ยี่สิบ
ครับ
อ่านี่อ่าแถมสอง
เออเอาร่วมมันสี่
อ่า
เอาร่วมมันสี่ก็ได้อยู่ครับ
อ่าแถมสองนะพอเนาะ
ครับ
นี่ร้อยบาทอ่านี่ร้อยบาท
ครับ ครับ
อ่านี่ร้อยบาทเอานี่อีก อ่าหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ห้า อ่าแล้ว
ครับ
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอ่าสิบหกคูณ คูณห้า เป็น อ่าแปดสิบบาท อันนี้แปดสิบบวกร้อยเป็นร้อยแปดสิบอ่าโอเค
ครับ
ร้อยแปดสิบบวกสมพักเสียน สมพักเสียนถุงละเก้าบาทแปดถุง
แปดถุง
เป็น อ่า ร้อยแปดสิบบวกแปดสิบบาท เอ่อบวกเก้าแปดเจ็ดสิบสอง เอ่อร้อยแปดสิบบวกเจ็ดสิบสองเป็นเท่าไหร่พอ
อืม
ร้อยแปดสิบบวกเจ็ดสิบสอง เป็นเท่าไหร่วะร้อยแปดสิบบวกเจ็ดสิบสองเป็นเท่าไหร่
เป็นสามร้อยเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบบวกเจ็ดสิบสองเป็นเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบสอง
ดูแล้วรู้
สองร้อยห้าสิบสอง
แม่น
อ่าสองร้อยสิบสองอ่าผมเอาเป็นว่าผมเสียนผมบ่ต่อพอเด้อผมบ่ให้พอท่อนผมให้พอสามร้อย
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ไล่ถือว่าเอาให้พอไล่อีกรอบ เอาผสมผักเสียน
มันมันก็
สมผักเสียนแปดถุงแปดสิบบาท
แม่น
อันนี้มันร้อยแปดสิบเบตะกร้านับแล้ว
โอ้พอดีครับพอดี
ร้อยแปดสิบบวกแปดสิบเป็นร้อยเอ่อสองร้อยเจ็ดสิบบาท
ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบผมให้พอสามร้อย
ครับขอบคุณครับ
โอเคนะพอเนาะ
ครับ
อ่า
ใจถุงฮะ
น้ำใจผมนะพอเด้อ
ครับผม
เอาเอาเอาใส่ถุงให้ผม
ให้เจริญเจริญครับมีความสุข
ครับ บ่เสียเวลาจนนะพอเนาะ
บ่ครับบ่เป็นหยังครับ
ผมเป็นลูกค้าเด้เออที่แรกผมต่อพอมีน้ำใจรถให้ผมอยู่อ่าอันนี้ก็โอเคแล้วเนาะพี่ซื้อแล้วเนาะเนี่ยอีหยังมาขายอีก
เรียก
มามาอีก กูอยู่กูลี่อยู่แจห้องน้ำนี่ก็ยัง
ช่วยแหนมช่วยอุดหนุนแหนม
เออ พอแล้ว เดี๋ยวมารอบหน้า
รอบหน้ามาอีก
โอเคมันไม่มีที่ใส่ของแล้ว
หนูติดตามพี่จอนนี่อยู่
เอออันนี้ยังนี่
รางวัลที่หนึ่งมีห้าค่ะ
โอ้
โอ้ยลอตเตอรี่บ่ซื้อผมบ่เล่นเออผมยังบ่ต้องฝัน
โอ้ อันนั้นหกตัวร้อยเองครับ
เอาโอเค
นั่นหกตัวร้อย
อ่ะพอผมขอบคุณพอหลายๆให้เจ้าร่ำเจ้ารวยนะพอเด้อ
ครับผมสมพรปาก
สู้ความร่างกายแข็งแรงอวยพรผมนะพอ
ครับให้มีความสุขจงเจริญเจริญครับ
อ่าสำหรับสมพักเสียนนะครับเด้อผมจะเอาไปให้ลูกค้าร้านจอห์นนี่จอห์นนี่แซบกินฟรีนะครับเป็นออเดิร์ฟหลังจากที่ท่านมานั่งปุ๊บผมจะวางออเดิร์ฟสมพักเสียนกับบักพริกหลอบักพริกสวนบ้านเฮาให้นั่งขณะที่นั่งรออาหาร คุณพ่อซื้อพอหยัง
ทิพนนท์ครับ
พอนนท์นะครับจากอำเภอคำเขื่อนแก้วครับแวะเข้าห้องน้ำเลยมาพอพอเล่าเลยอุดหนุนพอเล่าครับ ลาไปก่อนครับเราประจำผมดอก แต่ผมก็ให้กำลังใจพอเล่าอ่าพอเจ้าไปถามเบิ่งเด้อพี่น้องบ้านเจ้าสิไปเซี่ยวเจ้าได้ปะเจ้าไปขายสมมุติเสียนในไผมาซั่นเออเจ้าไปตอบรถไปพ่อผู้ไปพ่อเถาหนึงเรามาจอดรถเหี่ยวอยู่ห้องน้ำปั๊มน้ำมันมาซั่นเด้อ
ครับ
เอาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อ่าเท่ากับว่าผมบ่ต่อเราได้ครับเด้อผมไผ่เราตืมไปพร้อมนะครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อืม